ที่กำลังจะเดินทางกลับท่านก็บอกว่าให้อยู่อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าวันนี้จะได้พบกับพี่น้องชาวโคราชแล้วก็ และเพื่อนข้าราชการ นะครับ จากทุกอำเภอ ของโคราช ก็คิดว่า ไม่เสียเที่ยวเลยนะครับผมได้มีโอกาสมา ร่วมงาน รื่นเริงในวันนี้ซึ่งได้รับทราบจากทางท่านผู้ว่าว่างานเช่นนี้เนี่ย เงียบไปหลายปีแล้วนะครับเรามีสถานการณ์โควิดมี เอ่อเรื่องของ โรคระบาดนะครับเกิดขึ้นในช่วง หลายปีที่ผ่านมาวันนี้ต้องถือว่า เราเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่เทศกาลปีใหม่กำลังจะเข้ามานะครับเราก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวโคราชทุกคนได้มีความสุข ได้มีความ รื่นเริงในช่วงเดือนสุดท้ายของปี ทุกท่านก็คงคิดเหมือนผมนะครับ เดือนธันวาคม ยิ่งถ้าได้อากาศแบบนี้ด้วยเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเป็นเดือนที่สั้นมาก แป๊บเดียว ก็จะสิ้นเดือนแล้วพอสิ้นเดือนก็จะเป็นสิ้นปี นะครับ ก็ต้อง ขอให้ทุกท่านได้ใช้ ความสุขอย่างเต็มที่ใน เดือนแห่งเทศกาลนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอ ขอบพระคุณใน ความร่วมมือที่ดีนะครับของพี่น้องชาวโคราชต่อทางราชการต่อรัฐบาลแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเราจะช่วยกันสนับสนุนให้พี่น้องชาวโคราชนะครับให้จังหวัดนครราชสีมามีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองขึ้นไปนะครับเป็น ประตูสู่ภาคอีสานเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่ขยายตัวนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และ บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ ของคุณย่าโมนะครับได้ ดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนนะครับประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมสมความปรารถนาทุกประการมีแต่ความร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะครับมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ขอบพระคุณท่านอนุทิน ชาญวีรกูลครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับในลำดับนี้นะฮะต้องขออนุญาตก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของกิมมิคพิธีเปิดครับ เรามาร่วมเปิดไฟนะฮะต้นคริสต์มาสไปพร้อมๆกันต้องขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเพิ่มเติมขึ้นสู่ด้านบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียนเชิญนะฮะผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านธนากรประพฤติพงศ์ครับขึ้นสู่ด้านบนเวทีครับเรียนเชิญผู้แทนนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาครับท่านชัชวาลวงจรนะครับเรียนเชิญผู้แทนจากหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาครับคุณกรเศรษฐ์เจตจำรองครับและก็เรียนเชิญนะฮะคุณสง่ารัตนพงศ์วณิชครับผู้แทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาครับพร้อมด้วยคุณวิกรนะฮะวัฒนาโพธิสินครับผู้แทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาและท่านรองนายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับท่านสมเกียรติวิริยะกุลนันท์นะครับขึ้นสู่ด้านบนเวทีเพื่อกระทำพิธีเปิดนะฮะกับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสไปพร้อมๆกันในช่วงนี้นั่นเองครับเรียนเชิญเลยนะฮะเดี๋ยวทุกๆท่านรับ paper shoot นะครับจากน้องๆทีมงานของเราได้เลยตอนนี้โคราชเพื่อความยิ่งใหญ่ของต้นคริสต์มาสด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเราจะร่วมนับเขาดาวไปพร้อมๆกันโอเคไหมครับผม ขอเสียงหน่อยได้ไหม เฉลิมฉลองคริสต์มาสด้านหน้าศาลากลางไปพร้อมๆกันได้ไหม พร้อมนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยทีเดียวนะครับจากท่านอนุทินนะฮะและท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านอันสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวเราจะร่วมพร้อมกันนับตั้งแต่หนึ่งร้อยเลยอะไรนะอ๋อเยอะไปเหรอโอเคครับ แค่ห้าพอโอเคนะครับแต่เสียงดังๆนะเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนเยอะมากๆเลยจากหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ร่วมบรรเลงบทเพลงคริสต์มาสจากวงโยธวาทิตวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาด้วยครับนับ ห้า สี่ดังๆสามสองหนึ่ง และนี่คือความยิ่งใหญ่ครับพิธีเปิดต้นคริสต์มาส จังหวัดนครราชสีมาต้อนรับเข้าสู่โคราช Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งใหญ่และอลังการครับ สมกับความเป็นมหานครแห่งอีสานจังหวัดนครราชสีมานำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านสยามสิริมงคลครับ ทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีไปพร้อมๆกับเราครับแล้วก็ตอนนี้พี่น้องสื่อมวลชนครับเรียนเชิญเก็บภาพบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆกันทุกๆท่านอามขออนุญาตนะฮะหนึ่งเฟรมครับหันหลังหันหลังให้กับต้นคริสต์มาสนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันพร้อมกันครับกับทุกๆหน่วยงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางท่านอนุทินชาญวีรกุลครับทางท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ กาชาดจังหวัดนครราชสีมา มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาครับ และฝ่ายกิจกรรมนะฮะ กับช่วงเวลาความพิเศษเรียนเชิญนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านออนจิราสิริมงคลนะครับได้ร่วมเฟรมกับความเฉลิมฉลองครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเบียดตัวเข้ามาภายในงานค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะ กิจกรรมของเรานะครับจัดกันไปยาวๆเลยตั้งแต่วันนี้ครับยี่สิบสองธันวาคมจนถึงวันที่สองมกราคมครับ ขอขอบพระคุณนะฮะ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดนครราชสีมาทุกทุกท่านเลยครับที่ร่วมเก็บภาพบรรยากาศและตอนนี้ผู้ใหญ่ภายในงานของเรานะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับก็จะได้เรียนเชิญท่านอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับพร้อมด้วยท่านอธิบดีกรมการปกครองครับได้ร่วมชมนะฮะกับความเฉลิมฉลองบรรยากาศแห่งงานฤดูหนาวครับโคราช Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ครับขอขอบพระคุณด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับเทศบาลนครนครราชสีมาฝ่ายกิจกรรมพิเศษหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมากับบรรยากาศในครั้งนี้ครับและต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับวงโยธวาทิตวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาที่กำลังขับกล่อมบทเพลงในช่วงเวลานี้ครับ กิจกรรมภายในงานของเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะฮะเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับวงโยธวาทิตจากนาฏศิลป์นครราชสีมา สนุกสนานและ enjoy กันนะครับกับ Tulip Party ครับเริ่มแล้วบรรยากาศนะฮะเผาความความสนุกแบบนี้ท่ามกลางบรรยากาศ Jingle Bell and Christmas Day ครับสัมผัสบรรยากาศหนาวทั้งทีเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้เยอะที่สุดเลยฮะเพราะว่าช่วงเวลาอีกไม่กี่อึดใจครับเราจะได้พบกับอีกหนึ่งวงคุณภาพนะฮะ ที่บริเวณโซนเวทีกลางครับกับ Anatomy และบิดนะฮะ และมีศิลปินนะครับสลับสับเปลี่ยนความบันเทิงมามากมายเลยให้บรรยากาศในช่วงเวลาดีๆแบบนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความน่ารักสดใสครับวันพรุ่งนี้วันพรุ่งวันนี้นะครับพบกับ Anatomy และบิดครับช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีและวันพรุ่งนี้นะฮะ Diamond เอ็ม คิว ที ยังกูครับรวมไปถึงนะฮะพบเจอในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับ อีริโก้ครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพบกับพาราด็อก แล้ววันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับพบกับแจ็คสปิกนิกปาปี อะไรนะ <laughs> พบกับแจ็คสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอ่าถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ แน็กพี่แน็กนะฮะแน็กนฤพลครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมครับ พบกับแม็กเจนมานะครับ และวันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ ไปเจอกันเลยกับสงกรานต์รังสรรค์รวมไปถึงแว่นใหญ่ครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคมวาธนกฤษ ไอซ์แลนด์ยูวันที่ สามสิบเอ็ด มาร่วมเขาดาวกันที่ศาลากลางนะจ๊ะ พบกับกวาง เอ บี Normal และโตโน่ วันที่ หนึ่ง มกราคมครับ เปิดศักราชใหม่กับมนตรา อินทิราครับ และไปโยก enjoy กันสุดเหวี่ยงกันเลยในวันที่ สอง มกราคมก่อนทำงานกับกอล์ฟ
สวัสดีค่ะพี่
Fucking Hero นั่นเองครับ เจอกันแน่นอนนะกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ รวมไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ
ค่ะ
enjoy กันไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
กับการแสดงชุดพลุนะฮะไฮไลท์สุดพิเศษ บริเวณด้านหน้าลานกิจกรรมของเรานั่นเองกับแสงสีเสียงอีสานใต้ความสุขณโคราชสดุดีวีรสตรีที่ยิ่งใหญ่
มีหัวหน้ามาใหม่
โดยจัดชุดการแสดงสูงสุดถึง ห้า ชุดการแสดงครับ Enjoy in the moment นะฮะเก็บความสุขและช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไปเจอกันที่บริเวณเวทีใหญ่ และพบกันนะฮะกับบรรยากาศ โคราช Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่
เนาะ ไหนกล้องเราอยู่ไหน มีไหม
มันรู้มันหายหัวไปไหนมันไม่มีสักคนเลยเนี่ย อันนี้หาไม่เจอเลยเนี่ย
มา นี่นี่ให้น้องถ่ายให้ มือถืออยู่กับเราไหมนี่เอามาเนี่ย น้องเกษตร อ่ะเอาเอากดให้ เอารีบถ่ายรีบถ่ายเอา เอาเร็วเร็วเร็วมามา มาด้วยกันเออมาด้วยกัน โอเค ขอบคุณค่ะ มา มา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  ตอนนี้ทุกคนนะคะก็กำลังสนุกสนานแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกเลยนะคะกับต้นคริสต์มาสนะคะที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาในงานโคราช Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนี่คือบรรยากาศความสนุกสนานนะคะของพี่น้องชาวนครราชสีมาค่ะดูแล้วแต่ละคนก็จะมีท่าประจำตัวในการถ่ายภาพนะคะเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะที่ทำให้ทุกคนสนุกสนานนะคะนี่เป็นบรรยากาศของพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะ ใช่เพราะว่าไฟข้างหลังเป็นไฟ เอา ทำลงติ๊ก ไลฟ์สดไลฟ์สด นี่ไลฟ์สด